สวัสดีครับวันนี้เราพามาทำของหวานนะครับวันนี้ เมนูของเราก็คือ นี่เลยครับ ฟักทองนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าแกงบวชฟักทองนะครับผม วัตถุดิบเราก็มีฟักทองนะครับผมหั่นเป็นชิ้นแบบนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็มีน้ำกะทิ ครึ่งโลนะครับ แล้วก็น้ำตาลทราย3ขีดนะครับผมแล้วก็มีเกลือนะครับผม แล้วก็มีน้ำอีก250 มิลลิลิตรนะครับผม ไปทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็ เติมน้ำลงไปเลยครับ เพื่อจะต้ม ทำน้ำ แกงบวชนะครับผม ใส่น้ำลงไป250 มิลลิลิตรแล้วก็ใส่กะทิ ตามเลยนะครับผม กะทินี้ครึ่งกิโลนะครับผม500 มิลลิลิตรนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็เดือดแล้วนะครับกะทิเราเดือดแล้วนะครับผม แล้วก็เติมเกลือลงไปนะครับ1ช้อนกาแฟนะครับ เติมแค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วก็เติมน้ำตาลตามลงไปเลยนะครับ น้ำตาลประมาณ3ขีดนะครับผม ใส่แค่นี้ก่อนนะครับชิมความหวานความไม่หวานนะครับ แล้วเราค่อยเติมเพิ่มเข้าไปอีกนะครับผม คนให้น้ำตาลมันละลายนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองชิมดูนะครับ ว่าหวานไม่หวานถ้าใครชอบหวานเยอะๆก็เติมครับถ้าใคร ไม่ชอบก็ ถ้าพอดีก็ได้เลยครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่ ฟักทองลงไปเลยนะครับ คนรอให้ฟักทองมัน ออกใสๆหน่อยนึงเราก็พอแล้วนะครับเพราะว่าน้ำมันร้อนอยู่เดี๋ยวฟักทองมันจะ เปื่อยนะครับผม นะครับ ตั้งไว้ประมาณ สัก3 นาทีได้ครับผม 3-5 นาทีนะครับผมถ้าเกินนี้เดี๋ยวฟักทองมันจะเปื่อยเกินนะครับ เริ่มได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับผม นี่นะครับ ฟักทองกำลังกรุบๆนะครับผมถ้าใครชอบเปื่อยกว่านี้ก็ต้มเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผม หลังนี้เราก็ตักใส่ถ้วยเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ครับ ตักขึ้นมาเลยนะครับผม พอแล้วน้ำอ่ะ เอาฟักทองเยอะๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ เรื่อยๆนะครับผมขอบคุณครับ